ฮะ
ตอนน้ำท่วมก็ได้เยอะ
ใช่ช่วยไปเยอะค่ะ
ที่ให้ไปคราวที่แล้วก็
ช่วยไป
ก็เห็นดู
สวยค่ะ
โทรทัศน์
นี่ก็
น้ำท่วมใต้ก็ลงช่วยใต้แล้วพี่น้องประชาชนเจอทุกข์กับเจอ
ดูอยู่ตลอด นี่สวยมากเลย
ภัยสงครามก็ไปทำโรงทานให้ค่ะ
ขอบคุณ
สวยมากเลยค่ะ
คุณลุงดูแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างมาหาผอ.
ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะขนลุกอยู่
อืม
คือ
<laughs> เมื่อวานนี้ดูทีวีก็ขนลุก
ทุกอย่างมันก็ ดีขึ้น
<laughs> นี่ก็ขนลุกอีกแล้วอ่ะ
ดีขึ้นใช่ไหม
แข้งราขามันก็พอจะก้าวได้
อ๋อร่างกายก็ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้นครับ
หลังจากมาหาปู่
ชวีวันตันตาลี
หาปู่
หาปู่แล้วร่างกายก็ดีขึ้นเนาะ
ก็เมื่อคืนก็ดู
สาธุ
ที่เปิดหีบ
อืมสา
ยังขาดที่องค์นี้ก็บอกลูกสาว ช่วยโทรไปที่
<laughs> ดีขึ้นร่างกายก็ดีขึ้นเนาะ
ครับ
เห็นบอกว่าลูกสาวบอกว่าจะให้พามาอยู่แต่เรื่อยๆ
อยู่ตลอดจะ
อืม
นั่งขัดพระจะมาให้ผอ.ดู <laughs> บอกโอ้โหเยอะขนาดนี้ผอ.เหนื่อยแย่
<laughs> เลยต้องใส่คอลูกสาวแทนเลยนะ
วันนี้ดีวันนี้มีคนน้อย
อืม
มาคราวที่แล้วคนเยอะ
อืม
เกรงใจ
ตอนคุณลุงมาช่วงจังหวะว่างพอดีเมื่อเช้าเนี่ย คนแน่นเลย
อ่า
เขากลับกันไปหมดแล้วช่วงเช้าอ่ะ
ครับ
ครับ
มาช่วงนี้คนน้อย
มาช่วงจังหวะพอดีเลย
กินข้าวคนน้อย
เออ เป็นไงกินข้าวอร่อยไหม
อร่อย
อิ่มได้ก็ยังอิ่มอยู่เลย
อร่อยเนาะ อิ่มเลย